คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ผนงรจตกม รัฐบาลนี้แปลกครับ บอกว่าข้างหน้ามีเหว อย่าเดินไป จะตกเหวตาย กลับก้มหน้าก้มตาเดินลงเหวซะงั้น ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน เรื่องแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ไม่ตรงปก เพราะรัฐบาลทำก่อนคิด จึงทำได้เพียงแจกเป็นเงินสด ในเฟสแรกแจก สิบสี่ล้านห้าแสนคน หมดไป หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท พายุลูกแรกหมุนแล้วหรือยัง กระทรวงการคลังไม่คิดจะโชว์ตัวเลขบ้างเลยหรือ ที่กระจายรายได้ไปต่างประเทศเท่าไหร่ จีนน่าจะไปเยอะครับ ไหนจะโทรศัพท์มือถือ ซื้อของออนไลน์ มีตัวเลขหรือเปล่า ว่าเงินหมุนไปจีนเท่าไหร่ เฟสสอง เฟสสาม จะตามมาอีก ทักท้วงกันมาตั้งแต่ผุดนโยบาย จนวันนี้ก็ยังต้องทักท้วงกันต่อ ว่ามันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง มีแต่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ล่าสุดของล่าสุด เตือนกันอีกแล้วครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทย แบงก์ชาติส่งหนังสือด่วนที่สุด เพื่อเสนอความเห็นที่เกี่ยวข้องประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ซึ่งแบงก์ชาติพิจารณาแล้ว เห็นว่าโครงการแจกเงินนี้เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ จึงควรดำเนินการให้เกิดประโยชน์มากที่สุดภายใต้งบประมาณที่มีอยู่ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง ในระยะต่อไปควรจัดแบ่งงบประมาณเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ไปสู่การลงทุนภาครัฐเพิ่มเติม เช่นโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน โครงการพัฒนาบุคลากรในสาขาที่ขาดแคลนและจำเป็น ซึ่งนอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว ยังช่วยวางรากฐานเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว สอง ด้วยเหตุผลที่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้สร้างภาระทางการคลังสูง จึงควรติดตามประเมินผลสัมฤทธิ์และความคุ้มค่าของโครงการอย่างใกล้ชิด อีกทั้งควรให้ความสำคัญกับการบริหารเครื่องมือในการระดมทุนให้เหมาะสม และเร่งชำระคืนต้นเงินกู้เพื่อรองรับการขาดดุลงบประมาณ ซึ่งจะช่วยรักษาเสถียรภาพด้านการคลัง และลดความเสี่ยงจากต้นทุนการกู้ยืมของภาครัฐ และเอกชนที่อาจสูงขึ้นได้ สาม ภาครัฐควรนำประสบการณ์จากการดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้ามาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเชื่อมโยงข้อมูลและยกระดับกลไกการเชื่อมข้อมูลระหว่างฐานข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รวดเร็วทันการและครอบคลุมยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในส่วนที่ให้สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังตรวจสอบคุณสมบัติกลุ่มเป้าหมายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งรวมถึงการตรวจสอบข้อมูลเงินฝากนั้นควรกำหนดแนวทางและรายละเอียดของการตรวจสอบคุณสมบัติของกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวรวมทั้งข้อพิจารณาว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการดังกล่าวข้างต้นได้ตามกฎหมายเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีด้วย สังคมไทยควรจะเรียกร้องทั้งสามข้อนี้จากรัฐบาลครับ การเมินเฉยปล่อยให้รัฐบาลสร้างภาระทางงบประมาณไปเรื่อยๆแบบนี้จะมีปัญหาการเงินการคลังตามมาทีหลังได้ แล้วมันจะกระทบกับทุกคน ทั้งๆที่รัฐบาลรู้ว่าจุดอ่อนของงบประมาณอยู่ตรงไหน เรามีงบลงทุนน้อยมาก มันไม่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศให้ก้าวกระโดดได้ แต่รัฐบาลกลับนิ่งเฉย เท่านั้นไม่พอยังนำงบประมาณแผ่นดินจำนวนมหาศาลไปใช้กับนโยบายประชานิยม สอดไส้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ถามจริงๆเถอะ พรรคเพื่อไทยบอกว่าต้องใช้นโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยด่วน มันด่วนอย่างไร ด่วนมาจะสองปีแล้ว ด่วนตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หาเสียงกันตั้งแต่ต้นปี นี่จะเข้าไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ยังด่วนอยู่หรือเปล่า วานนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม นักข่าวเอาหนังสือด่วนที่สุดของแบงก์ชาติไปถามนายกโพย ได้รับคำตอบสมกับฉายาอย่างมาก เฟสสองจะมาแล้ว ตอบแค่นั้นจริงๆ หมายความว่าไม่สนใจอะไรเลย จะแจกต่อ ใครจะทำไม แบงก์ชาติเขาแนะนำว่ารัฐบาลควรนำประสบการณ์จากการดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้ามาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะมันเห็นแล้วว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง เที่ยวด้วยกัน พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง โดยเฉพาะระดับรากหญ้า ที่สำคัญใช้งบประมาณน้อยกว่าการแจกเงินหมื่นแบบพร่ำเพรื่อ รัฐบาลพ่อเลี้ยงบริหารประเทศไปสามเดือน มีนโยบายที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงจังบ้างหรือยัง เตรียมอะไรไว้สำหรับอีกสามเดือนข้างหน้าและถัดๆไปแล้วหรือยัง ที่จริงต้องถามว่าทักษิณคิดจะทำอะไรกับประเทศไทยหลังจากนี้ มันน่าอนาถครับ เลือกตั้งกันมาทั้งที สุดท้ายอำนาจไปอยู่ในมืออดีตนักโทษคดีคอร์รัปชันที่ไม่ยอมติดคุกแม้วันเดียว อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือคนแบบนี้ เศรษฐกิจปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้ พ่อนายกที่โอ้อวดว่ามีความเก่งกล้าสามารถทางเศรษฐกิจ เตรียมอะไรไว้รับมือบ้าง แจกเงินหมื่นเฟสสอง เปิดคาสิโน เจรจากับกัมพูชาแบ่งผลประโยชน์คนละครึ่งบนผืนแผ่นน้ำไทย ศึกษาหาทางขึ้นแวต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นเป็นข่าวดังๆก็ประมาณนี้ เตรียมตัวครับ อาจจะหนักกว่าช่วงโควิดระบาด ผนงรจตกม.